บอลไปเที่ยววะไปเที่ยว นั่น ตาดมูลบ่ไปทางซื้อด้วยบ่
เออซื้อเลย สบายดีป่ะที สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน ไปใช้บอกไหม บอกนะ
ไม่ได้ออกใส่ดอก
เที่ยวใช้ นี่วะ ไปห้องประชุมเหรอ
ออกทางห้องประชุมบ่
เออ
ออกทางรอยห้อยแข้งบ่
เออ โค้งไปนะ ไปหาว่าไปปุ่นกันแล้ว โอ้ลืมบอกขึ้นไปถึงเนาะไปตามทางใหญ่เนาะ
เออ
เอาบอกตรงไปทางไฟแดงละคก
ยาแล้ว
เอาไปห้องประชุม
ยาแล้วไปทับแรงก็เลี้ยวเลย ทับแรงแล้วหกก็เลี้ยวเลย เพราะว่าทางนั้นก็เลี้ยวง่ายอยู่เลย
แดงละคกมา
เออ
เออขวามือเลยไปทางขวามือเดียวเลย
หรือว่าสิไปซื้อด้วยไปเดี่ยวอยู่อันนั้นบ่ เดี่ยวอยู่บน หน้าโรงแรมราชวงศ์บ่ ขึ้นฟรีขึ้นบัตรเลย
อืม
เขาไปค่ายทหารเลยนะ
เออ
เนาะ
เออ
เขาวัดไล่บ่รถนี่
น่าจะได้ละมั้ง
ไม่ยอมปล่อยรถเขาวัด วันอาทิตย์เพิ่งย้ายผมเมื่อเมืองเฟื่อง พาเมียเมื่อเมื่อกลับไปกลับโอ้
เมียวะสองคน
ฮะ
เมียสองคน
แล้วปุ๋ยเอาส่งไปส่งร้านเนี่ยได้ผู้หนึ่ง
เอาปุ้ยบ่ได้ไปผลนะ
ฮะ เอาปุ๋ยมาส่งเลยแหละ
เดี๋ยวมาส่งอยู่บ้าน
เออ
ฝนตกเช้าแล้ว
ไปทางไหนไปเลยนะ เลี้ยวเลี้ยวขวาเนาะ
เออ
เออเลี้ยวซ้ายเนาะ
อันเดียวคนซอยหน่อยได้หอมหน่อยได้ไปวะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเอา
เดี๋ยวซ้ายก็ออกไปแดง แล้วก็ฮะเออออกไปทางไงฮะ เดี๋ยวซ้ายเอาเออทางหน่อยเอาแข้ง
เดี๋ยวนี้ทั้งหอมน้อยๆแล้ว
เออหอมน้อย
ขึ้นค่อยนะ
ทางยาก
ขึ้นค่อยแล้วก็ลงออกทางสามแยกแม่นบ่
เออ ยันยัน <coughs> ยันมันดีกันยาก แล้วเลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวซ้ายก็ไปหน่อยห้อยแข้ง
เลี้ยวซ้ายไปหน่อยห้อยแข้งบ่
เออ ไปไกลๆแนม ไปก็เห็น
หอยแครงมันอยู่แถวนี้มันนอนหอยแครง ย่ำขึ้นกูกูจำอะไรหรอกย่ำขึ้น
มายังเมื่อคืนเหรอ
เออ
แม่นแล้ว
มาสื่ออันอิหยังเพิ่น
เลี้ยวซ้าย
ครับบ่บอล บอลครับบ่
ครับ มาเนี่ยมัน เคยเห็นหรอคนซิงมันมาตัดผมเลย
มีมีแต่อยากนอน
แต่แต่เย็นอยากนอน
เอาหยังขึ้นรถแล้วอยากนอนเด้อ
ไปเที่ยวอ่ะสิไปเที่ยวซ้าย เที่ยวซ้าย
มากินขนมมา <laughs> เดี๋ยวปุ่นดวงคอก่อนนะ
ยำดัดสบง
แล้วเอากับต้มไม่ร้ายวะขนมมกนะกับต้มนะสนใจ
เจอแล้ว นี่เทระวามาแล้ว
เรามาโหลดมันวะ
เออ
โอ้ยเอารถใหญ่มาใส่เอาอะไรวะ
ไม่รู้ เอาเอาแล้วเราเลยสิโทรเลย
นะ
เราวะ
โทษหรือไม่ โทรวิดีโอคอล
ไกลไกลไกลสิฮอดกัน
โทรโทรวิดีโอคอลดูแล้วให้เราเห็นหน้าเลยโหลด ไปเด้อเด้อวะ
ไกลสิเที่ยวก่อนไกลสิเที่ยวเขา โอ้รถติด ติดไฟแดงบอล ติดไฟแดง
สหธาตุหลวงแล้วบอลสหธาตุหลวงแล้ว สหพระธาตุหลวงแล้ว
นั่นยกขึ้น เออนั่งสูงนำต่ำมือเห็น งามบ่ นี่มาประชุมงามบ่
บริษัทท่องเที่ยวจำกัดผู้เดียวห้วย คือว่าจังซั่น
มา
บริษัทท่องเที่ยวจำกัดผู้เดียวเลย
มาคนอื่นขี่บ่
ไม่คนอื่นขี่เฮ็ดแต่ผู้เดียว
ไปผู้เดียวบ่ ฮะ
โอ้ยเนาะ
งาม สูง ไปเที่ยวไปเที่ยวโอ้ ไปเที่ยวแล้วโอ้
ไปเขียวแล้ววอน
ตาดีเซเนาะเห็นเซ เที่ยวแล้วก็ไป
โอ้ฝนตกเลยเนาะ ได้ก็ระมัดระวัง เฮ้เฮ้เฮ้หมออยาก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 ล่วงได้หมอเลย
แซง
อยากแช่งแช่งแล้วเอาข่างกันเลย สิ่งมาแต่พ้นห้อง กับเมียสองคน เบปั๊มสองสามเถื่อ
อยู่ขึ้นทางด่วนเหรอ
บ่ขึ้นทางด่วนแต่ขึ้นทางพ้นห้องไปขึ้นพ้นห้อง ลงหินเหอะ หนทางมันดีๆเลย
เออทางดีแล้ว
โอ้ขี่รถบอก
สบายแล้วเมืองบาน
ออกบ้านเก้าโมงเช้าไปฮอดสิบเอ็ดโมง
บนโฮ อืม
ออกมาจากพุ่นสองโมงมาฮอดที่สี่โมง แค่สองชั่วโมง
อ้าว จะขึ้นไปเล่นได้เนาะ
โอ้นี่กูขึ้นไปแล้ว
สิไปแลนดินนี่สิ
กูขึ้นไปใส่เอดิ
ใช่วะเออแม่นนะ โรงแรมราชบง
ไปมาแล้วพวกนี้นะ
ต้องเลี้ยวขวาเข้าไป ฮอดแล้ว